นะเม ตังสเมตตังภาทัน ตา อาวิคิตะ จิตตามผลิตังภานัน ตุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะรัตเต จันตริกเค วิมา เน ทิมเประเท จะคามเมตรุนะคะหันเน งเคหะวัตุ มิเขตเต ภุมมานจยันตุเท วาชระทระวิสเมยขะขันธพันนัง คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสันทะโวเม สุนันตุ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิมาตาปิตุคุณังสรณังคัจฉามิคารุปัชฌายาจาริยคุณังสรณังคัจฉามินะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวเตนิทันนะโมมหาสังฆสาปิวิสุตสีลติติโน นะโมมาตยารัตสรัตนัตยสสาธุกังนะโมโอมกติตัสสะตัสสะวัตุตยสปินะโมการปภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานโมการสเตเชนวิธิมิโหมิเตชวะพุทธังอายุตนังเตชีวิตังยาวนิปนังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุตนังเตชีวิตังยาวนิปนังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุตนังเตชีวิตังยาวนิปนังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิปนังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิปนังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิปนังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตัง ยาวนิปนังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมัง ตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิปนังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆัง อายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพนังสรณังคัจฉามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ สีสีสิทธิพระพลบวรแวนวิเศษอาติเรกะเตโชชัยตุภวัง ชัยมังคละชัยมหามงคลอเนกสวัสดีทิฏถูกชัยศรี จันกำจัดภัยรีศัตรูพินาศอังคันอาจมงคลพุทธเป็นบุญแก้วเกิดพฤหัสลำเลิศมหาพลาสุขอิทธิยาเวนวิเศษเสาเป็นเกตนะ แก้วกิ่งอุตตมังคลาสุนัขตาสุมังคลาอุตตมโชค อุตตมโยกอุตตมดิถีอุตตมมหานาทีมหาสังคีมพิลาสนะด้วยอำนาจอันลือสานฝูงขาทั้งหลายไม่มีนักปราชญ์และปุโรหิตนะ ทางบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมสาธุการนะบริวารลายเลือลังมาห่มนั่งอยู่ซ้อนล้อนตาสะอ่อนบุญไหลหลากบ่พัดผากไปไกล นะมาห่มใจสมซื่นย่อยกยืนมงคลให้เป็นผลแผ่สร้าง ทุลาอังความดีรวมกันมากะทำลาบาสี เพื่อให้เป็นมังคลดีอันวิเศษปาโลภีตนะแห่งมงคลปุนแป้งดีแต่งแล้วพาขวัญแก้วยกย่อมา มีทั้งเท่าพัญญา เสนาและอำมาตย์ทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารลายเรือลังมาห่มนั่งอยู่สั้นล้อนตาสะอ่อนบุญไหลหลากบ่พัดผากไปไกล มาโฮมใจสมซื่นย่อยกยืนมงคลจึงได้จัดแต่งพันบายสี งามวิจิตรบรรจงดีสีสัพพาดตั้งเหนือ แทนบูชาจึงได้พากันขวนขวยหาสัพพะอาหาร มีหลายหลากหา ได้มาก ป่ามวนมา แต่ง ใส่ ผ้า ป้าไว้ถึงเสือตั้งแม่นเมื่อยำเดียน มีสีใส บ่เศร้า นะ มาบัดนี้ก็จึงไปอาราธนา อาจารย์เจ้าผู้ฉลาด นะมานั่งอาจเอิ้นเสินควันนะว่ามา โอ้ ขวัญเอ๋ยนะว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยข่อยจักเชิญเอาขวัญอ่อนหน่อยลาอ่อนตีนแดงเชิญเอาขวัญนั่งแพงให้ด่วนมายาสานนะเชิญทั้งขวัญขันหา ขวัญตาคิ้วกอง กอง ขวัญ โอ้ ยเจ้าพัดกาละแมนภาคบานโอ้ยนานแล้วนะให้ เต้า มาให้เต้ามา โอ้ โอ้ เอ็นเดินว่ามาเยอะควันเอ้ยสามสิบควันก็ให้มาม้วนเฮาเก่าสิบควันก็ให้มาอยู่เสือมาอยู่เหนือในคิงทั้งควันแข้งก็ให้มาสมแข้งอยู่ลีลาลีลาลีลาทั้งควันขาก็ให้มาสมขาอยู่ลีลาลีลาลีลันควันละเตียวละกลางคืนอยู่นำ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 ว่าเนื้อเหนือ ว่ามัน ขวัญเอ๋ยขวัญผู้เป็นกาบนั่นให้เจ้ามาดูเว้นไว้ขวัญผู้เป็นวัดแลเป็นไอให้เจ้ามานิมนต์เฮา มีทั้งขวัญผู้เท่าเท่านั้นนาให้เจ้าคอยซักไม่ก้อนเท่าตามหลังมาอยู่จุบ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 ว่าเนอเนอขวัญเอ๋ยให้เจ้ามาอยู่เฮือนเสาแกน มาอยู่แผ่นตะลงเพียงมาอยู่เทียงเก่าหานนะว่ามาอยู
เด้อขวัญเอ่้ย
มานะขวัญนะ
ขวัญเอ๋ยนะ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยขานแม่นหอดเดือนสามลมสิมาเตาต้องหอดเดือนอ้ายเดือนน้องลมสิต้องผัดเต้าหนาว นะมาเป็นสีวอยวอย โอ้ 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 คอยสีคำมาแล้วนาควันเอ๋ยบาทว่าหอดเดือนหา นาเมนนาสายโย ต้นปี ใหม่ นะแสงอาทิตย์ปัดแห้งใหม่แมงขี้ให้ปัดแห้งตอมนะฟังเสียงนกน้อยห้องละกี่กลางสังกา เขาก็ขันกันอละแอเสียงสวนกันบินเมื่อนอนสีงาค้อนกวยพร้อมนะโอ้โอ้โอ้โตเว้ยมันสิวานนะว่ามา เยอะ
มาเด้อขวัญเอ
มาเด้อขวัญเอ้้ย
ย มานะขวัญนะ
ขวัญเอ๋ยนะเตมีค่าให้ท่านนำมาค่าทองดาวมีทั้งกล้วยเงาและมันแซงแกงสโนและหมกไก่ได้แล้วใส่ทั้งมาฝูงวงศา และมวลหมู่ญาติพี่น้อง ฟังเสียงเขาลั่นคองดังมา เจ้าโยงโยง โยงแล้วกะโยง โอ้ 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 ขวัญเอ๋ยโยงโยงข้องเจ้าหัวพอเพิ่นตีมาละฟังเสียงโยงโยงข้องเจ้า หัวสา เพิ่นตี เป่า นะสมเด็จมหาราชสาเจ้า เพิ่นตี ข้อง บอกเป่า พ้นบอกเป่า พ้นโอ้ โอ้ เอ็นเดินว่ามาเยอะควันเอ๋ย เพิ่นนับเจ้าสิงคำย้ำเจ้าดอกสิงแก้วไม่คอนสันก็บ่ได้จับตีเจ้าดอกนา ควันเอ๋ ยไม่คอนฮีก็บ่ได้จับฟาดบ่ได้ประมาทเจ้าจากเถือจากเมื่อและจากยามนะบาดว่าหอดนะเดือนห ฝนนี่ตกลงมาอยู่จี้จนนะขวัญเจ้านี่อย่าได้ไปอยู่สนนะสายข้าเฮือนใต้ป้องรอผู้ใดเด โอ้ยขวัญเจ้านี่อย่าได้ไปยืดยืนนะโอ้ยเฮือนเยา เพิ่นผู้ใด นั่นละนะ ขวัญเอ้ยว่ามาเยอะขวัญเอ้ย มาแต่ให้ขวัญเจ้านี่ยาได้สนดอกกอข้ามาแต่หน้าขวัญเจ้านี่ยาได้สนดอกกอเขานะมาฮอดเล่าขวัญเจ้านี่ยาได้ง้อยสั้นดูนนะว่ามา
มาเด้อขวัญเอ
นะเยอะ
มาเด้
ย
อขวัญเอ้ยมานะขวัญนะ
มานะขวัญนะ ขวัญจะใส่ไก่มาเด้อ
ขวัญเอ๋ยนะ
มาวัดบอลรวมไทยนี่ละขวัญเอ้ย
มาแต่ผาแต่ผู้ฮอดแล้วให้เศร้าเมื่อยเกยน้ำส่ง โปงน้ำล่างคิงเจ้าให้สวงเบานะมา สานเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้
โอ้ โอ้
ย
โอ้
มาจากวัดรวมไทยนี่ล่ะ
ขวัญเอ๋ยนะ มา กินข้าวปลาปิ้งดอมลูกหลานมากินกล้วยสุกหวานดอมพ่อแม่มานุ่งผ้านุ่งแพ้ไม่เหลือเบ้ดอมเจ้าปู่ย่านายว่ามา เยอะ
มาเด้อคนเอ้
โอ้ โอ้
ย
โอ้ ขวัญเอ๋ยว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย เพิ่นฮักเจ้ากะบ่เพียงตานายเพิ่นขายเจ้ากะบ่เพียงดอกตาไผ ให้ขวัญเจ้านี่มาใหญ่เพียงลุงให้มาสูงเพียงป่าโอ้ยขวัญลานนะให้นะเต้า มา ให้เต้ามา โอ้ โอ้ เอ็นเดินว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขานแม่นหอดเดือนหงายขวัญเจ้านี่ขี่มาหมอกมาซ้ำซ้ำขานแม่นหอดเดือนดำให้ขวัญเจ้านี่ขี่มาพายนะกายมาเฮือนบนเจ้า อยู่ นะผู้แน่เด้อขวัญเจ้านี่อย่าได้ไปยืดยืงโอ้ยเงินเยาเพิ่น ผู้ใด นั่นละนาง ขวัญเอ้ยว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขานแม่นขวัญเจ้าบ่มามือนี่แดดเดือนสามสิน้ำจี้เจ้านี่แล้วขวัญเอ้ยคันแม่นขวัญเจ้าบ่มามือนี่แดดเดือนสี่สิน้ำขาเจ้านี่แล้วขวัญเอ้ยขานแม่นขวัญเจ้าบ่มามือนี่ เฮิงปันใดเด้ โน จังสิหอดเดือน ห้า เมนนาสายโย ต้นปี ใหม่ นะขวัญตกหำป่าไม่ขวัญลานนะให้ เต้า มาให้เต้ามา โอ้ เดินว่ามาเยอะควันเอ้ย ให้เจ้าส่วนกันมาเหมือนดังพันสาบให้เจ้ากาดกันมาเหมือนดังเงินเพียงให้เจ้าเฮียงกันมาอยู่เนี่ยเนี่ยนานี่นำเนี่ยเนี่ยนานี่นำให้เจ้ามาพำพร้อมละพำพำไว้เพียงกันนั่นละนะ ขวัญเอ้ยบำมาเยอะขวัญเอ้ยมีทั้งศาสตร์ผืนกวางปูนอนหมอนหนุนหัวกะให้ไล่ซ่อนเสือปักปินเนื้อกะไม้แดงกะมีแต่ไม้คำแพงสีแดงประดับแก้วลายเลือดแล้วดวงดี มีสีใส บ่เศร้า นะอยู่ ทางเจ้า นะว่าหนาว นอนเด้อเด้อว่ามาเยอะควันเอ๋ยขานแม่นควันเจ้ามาถึงแล้วแก้วแกนให้สดสี ผู้แน่เด้อ โอ้ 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 ควันเอ๋ยวันน้าผิวให้สดใส ผ่องละไมละมุนเนือนเจ้าผู้ สำเภาแก้วกะน้ำเนวได้เบิดส่วนพลาบุญนุนยิ่งล้วนดอกเที่ยวส่วนบ่นายหนี สู้ขวัญแล้วในมือนี้นะสมโพธแล้วในมือนี้นะให้มีโชคมหาชัยผู้แน่เด้อ คนเอ๋ย นึกแนวใดให้สมหวังดังมโนหมายแม่นนะบุญน้ำเห็นแน่นน้ำหอยให้น้ำหอยสุบาทยางหวังสิคิดว่าก็สั่งไว้หลายทางว่าป้องแปวขอให้เป็นดังแก้วลำคาคุณเมืองผู้แน่เด้อขอให้เฮืองโมลีกะส่องสีใสแจ้ง พลาแห้งเด้อบุญล้นงามวิมลดอกก้องคาสถิตอยู่คำพระศาสนา ให้ลือซาอยู่จนจนหน่วยคนงอดอกทั่วแดนนะหมดทุกคงเขตแคว้นแดนปอง ธรณีได้เพิงสีใบบุญนะพอพาคุณ แม่พาคุณผู้บุญล้นนาลำนะขอคุณพระพุทธให้นำคำขอคุณพระธรรมให้นำส ง ขอคุณพระสงฆ์องค์ยอดเยี่ยม ขอคุณพระเดชพระคุณท่านพระครูประหลาดสุทัศน์อิทธิยาโน อันยอดเยี่ยมมวยเทียมข้าง อย่าห่าง คิงอย่าห่างคิง โอ้โอ้ โอ้เอ็นเดินนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์ยอดยิ่งสถิตอยู่นอแดนใดจงประสิทธิ์พระพรชัยกระดังใจไม้มุง น้ำพระดุงพลไห้ กะสดใสนอทวนทั่ว อมพ่อใส ใบกองผู้ โอ้ยใบ ลัว แม่น ทรงสูงพระดุงคำ นะแม่น คู่ทางพระลาสัง จงเจริญพระลาสัง จง เจริญ โอ้ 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 เอ็น เดินนะว่าแล้วก็จึงบาย เอาฝ่ายอ่อนแก้ว นะ มง คงบุญคุณดีความงามดูอาจนะผูกขวัญลาดแขนหลานนะว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยขั้นแม่นผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญนะของคุณนนทชัยไกรกฤษวณิชคุณนัทธินัทลินีพีระธนานันนี่มาก็มาเยอะขานแม่นผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญของผู้มาห่วมงานสมโพธิเมื่อนี้อยู่ มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตน ทุกคนก็ ปู เธอ เดินเดินนะว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่นี้นี้เมื่อนาขอให้ควันนะของท่านทั้งหลายนี่อย่าถอยสาเสียสีขอให้มีอายุยืนยา อย่าได้สั่นมันให้เจ้ามันปานงามเขากวงมันให้เจ้ามันปานข้างหมูถอกเทือนมันให้เจ้ามันปานเคลื่อนสางโฮงมันให้เจ้ามันปานโปงสางล้อมันให้เจ้ามันปานก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินลาดสูงเทียมอาจเขาเสมียน ใหญ่เพียงต่อขวัญเจ้านี่ยาได้หักใหญ่เพียงลักขวัญเจ้านี่ยาได้โคนยาได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เศร้าเก่าเสียสี ขอให้ ท่านทั้งหลายนี้มีตั้งแต่อายุวันนั่งสุขัง พลังขอให้ตั้งเที่ยงมัน นะดอมทานนะจงเจริญ โอ้ยดอมทานนะจง เจริญ โอ้ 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 โอ้เอ็นเดินนะ เออมือนี้ไผมาห่วมงานสมโพธิในมือนี้นะให้หายวัดหายไข่ให้หายไอดอกทุกสิ่งขิ้งเห็นจังน้ำคำห่อนอย่าได้มีในมือนี้และมือหนาให้โศกลังกะมาโห มสมพรจายาค่อนแค้นให้โศกมาพายูนนะฟูคือขอนขวนฟูน้ำอย่ามีย่ำจมจอตลอดไปให้โศกขึ้นอย่าจมพื้นให้ซื่นบานแข้งกะยาคนเด้อแม่เด้อขากะยาหานเด้อพอเด้ออย่าพันพบสิ่งแหลมคมผมสีขาวดำงามเปรียบดังคำไว้ท่ายอมนะพร้อมทั้งมังสังเนื้อขันหูตาให้สว่าง ท่านปีใดกะสร้างท่านอยู่ใสกะสร้างท่านมือใดกะสร้างท่านตอนใดกะสร้างให้บุญตามห่อหุ่มนะให้บุญตุ่ม นะเยี่ยมพ่อเฮา ให้บุญตุ่ม นะเยี่ยแม่เฮา โอ้ โอ้ เอ็นเดอ สาธุทุกขปตาจนิตุขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจามิสัมปตัง ปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสทายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขจันตุเทวตากตาสเพพุทธาภลปตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจระขังปันธามิสัพพโสสาธุสาธุสาธุด้วยคุณของพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระอริยสงฆ์เจ้าคุณของพระอรหันตเจ้าคุณของพระโพธิสัตว์เจ้าคุณทั้งหลายเหล่านั้นจงมาเป็นที่จังที่เพิงผู้ใดได้มาร่วมงานในมื้อนี้ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงมีแต่ความสุขสวัสดีสีบ่เศร้าตาเพราะเท่าเข้าถึงพระนิพพานบ่ว่าสิคิดประกอบการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกข้อทุกประการด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุสาธุสาธุ